ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีจะเอามา ไม่ใช่เอามานะคะนำเสนอเมนูซุปหน่อไม้ดองนะคะนี่ค่ะ ซุปหน่อไม้ดอง หรือว่าซุปหน่อไม้ส้มบ้านๆเรานะคะ นี่ค่ะ เมนูมีมะเขือคืนทอดปลากิ๊โก แล้วก็หอมนะคะนี่ค่ะ โอ้โหน่ากินมากๆเลยนะขาวจูนพูนเลยนะคะ ของแซ่บบ้านเรานะคะของเมนูอีหะอาหารอีสานบ้านเราหากินได้ตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เอาหน่อไม้จากภูเขาลงมาแล้วก็มาทำดองไว้นะคะ กินไว้ได้เก็บไว้กินนานเลยนะคะ หิวยามในเราก็เอามากินนะคะ เอามาต้มก่อนแล้วก็มาทำนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ เสียแต่ว่าวันนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เมล็ดเมล็ดงานะคะ ปกติจะคั่วเมล็ดงาโรยข้างหน้าก็อุ้ยจะหอมคุยๆเลยนะคะ แต่นี่ก็น่ากินแล้วนะคะนี่ค่ะขนาดไม่มีเมล็ดงานะคะ โอ้โหน่ากินมากๆเลยนะคะ ปกติเขาจะใส่ปลาด้วยนะคะ แต่ตีไม่ชอบนะคะ ตีก็เลยไม่ใส่นะคะตำแบบธรรมชาติมชาติเลยนะคะ นะคะ